อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้วครับ ตื่นประมาณ9 โมงหน่อยๆนะ แล้วก็กอดส่งเพลินไปทำงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้ตอนแรกที่จะขับรถรู้สึกเคว้งๆว่ะ ไม่รู้ว่าจะขับดีเปล่า แต่ว่ากลับห้องไปก็ไม่รู้จะทำอะไร อ๋อแต่มีโปรเจกต์ไอ้ ที่เขียน backend API อันนั้นอยู่นี่หว่า เดี๋ยวค่อยกลับไปทำ แต่ว่ายังไงเช้านี้ก็เดี๋ยวอาจจะแวะไป OC ก่อนเนาะ ตอนแรกอะอยากให้เพลินไปนอนนู่นคืนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เพลินหยุดอะนะแต่ว่าเพลินไม่ได้เก็บกระเป๋าไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลย แล้วก็เหมือนเพลินอยากจะดูดฝุ่นที่นี่ด้วย ก็เลยเดี๋ยวคงกลับมานอนนี่แหละคืนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาเพลินตลอนตลอนตลอนเที่ยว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  ไม่ได้เที่ยวไหนหรอกก็คือไปเที่ยวห้องกูเลย นะโอ้ยง่วง วันนี้อยู่ห้องแล้วบรรยากาศดีอีกนี่คงมีความสุขมากๆเลยนะ แต่ว่ามันก็เคว้งฮะ YouTube ไม่มีอะไรดู ไม่รู้จะทำอะไรก็นะ นิดนึงอะวันที่มันว่างว่างมากๆเนี่ยมันก็แบบเคว้งหน่อยๆ แต่ตอนแรกอะเมื่อคืนอะมีความคิดว่าอยากไปนอนริมทะเลนะ อยากไปจอดรถบางแสนหัวหินอะไรเงี้ยหรือชะอำอะไรเงี้ยจอดรถแล้วก็แบบนอนเสร็จนอนเสร็จตื่นเช้ากลับแค่เนี้ยแต่ว่ามาคิดอีกทีนึงไอ้เหี้ยฝนตกไอ้เหี้ยมรสุมไปทำไมเราไปแล้วก็ลำบากกันเปล่าๆนะก็เลยไม่ไปแล้วกันนะแล้วก็นะนอนสบายเมื่อคืนไม่มีตื่นกลางดึกด้วยยอดเยี่ยมเลยนอนยาวเลยเพลินตื่นกูตื่นมาตื่นปุ๊บเพลินถามว่าเลยเมื่อคืนตื่นหรือเปล่ากลางดึกอะไรเงี้ยหรือตื่นตอนเช้าหรือเปล่าโอ้โหไม่มีตื่นนะกูหลับสบายปุ๋ยมากเลยสบายมากๆพวกมึงเป็นไงบ้างกินข้าวกันยังอย่าลืมกินข้าวเช้ากันนะข้าวเช้านี่ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวไปกินกาแฟกินข้าวเช้าดีกว่า <sighs> วันอาทิตย์มีอะไรกินบ้างวะแถวนู้นกินไม่ออกอ่ะ ไปอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ
มึงสรุปเมื่อเช้าคือกูไม่ได้ขับรถจริงๆด้วยแล้วกูยังนอนต่อด้วยเหี้ยโคตรสนุกเลย <laughs> รู้สึกมีความสุขมากเลยคือนอนแบบนอนพักสบายเลยอะแล้วก็แบบกูตื่นด้วยการที่โทรศัพท์แม่งตกเว้ยคือแบบไม่ได้ตกจากมือกูนะแต่ว่ากูนอนหลับอย่างเงี้ยแล้วกูก็พลิกตัวแล้วโทรศัพท์แม่งตกลงไปใต้เตียงกูก็แบบอ้าวชิบหายแล้วเพราะว่าใต้เตียงเพลินอะมันจะมีซอกเตียงอยู่ข้างๆเว้ยซึ่งแบบแม่งกูต้องรื้อแบบรื้อยาวเลยพอรื้อไปรื้อมากูเจอกางเกงตัวเอง2ตัว <laughs> กูงงตัวเองมากเลยกูแบบทำไมกางเกงกูไปอยู่นี่วะแล้วกูซักผ้ากางเกงกูหายไปไหนตั้งนานเนี่ยคือมันมาอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงซอกข้างเตียงเนี่ยกูก็ไม่รู้มันตกมาตรงนี้ได้ไงนะแต่ว่านั่นแหละครับถือว่ายอดเยี่ยมนะก็เอาโทรศัพท์แล้วตอนนี้มา LOC กินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปแมคโครวันนี้มีความคิดอยากกินเนื้อมานานแล้วจริงๆสักพักหนึ่งประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วที่กูอยากกินเนื้อแล้วกูไม่ได้แบบว่างไปย่างสักทีนะก็เดี๋ยวจะไปแมคโครจริงๆเมื่อกี้ตอนที่มา LOC เนี่ยกูผ่านแมคโครจรัญนะแต่ว่าคนเยอะมากกูแบบโอ้ไม่ไหววะเดี๋ยวไปแมคโครฟู้ดสวิตไปดูกันว่าคนน้อยไหมคือมันไม่มีที่จอดรถเลยตรงนู้นนะแต่ว่าถ้าแมคโครฟู้ดสวิตมีที่จอดรถก็อาจจะจอดรถนะแล้วก็ซื้อเนื้อมาสักหน่อยนะเดี๋ยวรอถามพี่แชมป์ดูพี่แชมป์เขาจะเอาหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้ไปย่างเนื้อกันครับ ว่ามาเจอกันตอนเย็นวันนี้นะ หลังจากที่ไปซื้อเนื้อที่แมคโครนะ แล้วก็กลับมาย่างเนื้อกินเนื้อไปก็นั่งชิวๆดูนู่นดูนี่ไปเปื่อยแต่ว่าไม่ได้นอนพักเนาะหลังจากย่างเนื้อเสร็จก็ล้างจาน แล้วก็ดูวิวอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ดูผักวันนี้รู้สึกว่าผักเติบโตเยอะขึ้นมากเลย แล้วก็รากมันก็ยาวขึ้นเยอะเลย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรากให้ดูเนาะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้หรือวันไหนค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะมันก็น่าจะครบอีกอาทิตย์หนึ่งที่มันลงกล่องไปแล้วมันน่าจะครบ1อาทิตย์หรือเปล่าน่าจะประมาณวันอังคารเนี่ยก็น่าจะครบ1อาทิตย์ที่เราย้ายไปลงกล่องอะเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยถ่าย progress ให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็หลังจากนั้นมีเล่นคาทานนี่โอ้คาทานวันนี้สนุกมาก คาทานวันนี้ line up ที่มีก็คือมีไอหมีใช่ไหมมีทิวมีน้องตะแล้วก็ไอ้นาย เนี่ยเป็นน้องแท้ๆของไอ้ม้าซึ่งวันนี้ไอ้นายทำแบบทำคันหัวมากคือมันแบบเผื่อใครยังไม่รู้นะคาทานมันคือเหมือนคล้ายๆบอร์ดเกมเกมนึงแต่ว่ามันมีเกมแบบที่เล่นออนไลน์ได้อยู่ใน Steam แล้วเวลาเล่นคือแบบไอ้นายมันทำคันหัว feel แบบว่าเอาโจรไปปล้นเพื่อนอะแต่บอกเพื่อนว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ไพ่เกินนะ เดี๋ยวผมเอาออกให้เนี่ยต้องขอบคุณนะแล้วก็กูก็แบบมึงเวลาที่มีคนมาตบหัวมึงอะปกติมึงต้องขอบคุณเขาด้วยป่าวะ <laughs> มึงเข้าใจว่ามึงเอาโจรมาปล้นกูกูต้องขอบคุณมึงเหรอเฮ้ยมันตะกะแบบเฮียอะไรวะเนี่ยแต่ว่าก็สนุกดีนะจอยๆแล้วก็หลังจากนั้นพอเล่นเกมจบแยกย้ายกันกูก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันพักผ่อนที่ดีอีกวันหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มีความสุขแบบพีคเหมือนเมื่อวานที่แบบนอนๆอยู่แล้วแบบหันไปมองหน้าต่างแล้วแบบมีความสุขพีคขนาดนั้นแต่ว่าโชคดีรู้สึกดีนะที่กูได้ทำสิ่งที่กูอยากทำ ก็คือได้กินเนื้อแล้วก็ได้เล่นเกมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันพักที่ดีแล้วก็เป็นวันที่มีความสุขวันหนึ่งนะในชีวิตซึ่งจริงๆก็มันรู้สึกว่าแบบนิ่งมากเลยวันนี้มันแบบเป็นความสุขคือแบบกราฟมันติดบวกนิดนึงไว้แล้วมันก็บวกยาวๆมาทั้งวันตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะคือมันไม่ได้แบบสวิงขึ้นอย่างนี้มันไม่ได้แบบพีคเหมือนแบบพีคเหมือนเมื่อวาน ยาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีหน่อยนิดนึงแต่ว่าวันนี้มันคือแบบฟึบแล้วก็นิ่งยาวๆเลยแล้วก็ตอนแรกที่คิดว่าจะให้เพลินอะมานอนที่นี่ใช่ไหมแล้วคืนนี้ก็พรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เพลินหยุดก็พอนอนนี่กูก็จะได้ประชุมเช้าเลยแต่ว่า เพลินบอกว่าอยากไปตรงนู้นเพราะว่าเพลินจะไปดูดฝุ่นอะไรกูก็เลยเก็บของนะเดี๋ยวจะไปห้องเพลินอ้อแล้วก็วันนี้มีกิจหนึ่งที่ทำไปก็คือเอา Palm Day มา backup แล้วก็เพิ่งเห็นว่า Palm Day ปี 3 เนี่ย storage ที่กูคิดได้วิธีที่มันประหยัดได้เนี่ยจากเดิมนะ Palm Day 1 ปีนะถ้าถ่ายเป็น 4K อ่ะมันจะใช้ฮาร์ดดิสก์อยู่ที่5 เทราไบต์ด้วยความที่มันเป็น 4K 60 เฟรมอะเนาะแล้วก็รวมทั้งไฟล์ตัดต่อไฟล์นู่นไฟล์นี่อะไรเงี้ยที่ยัดทำเป็น template แล้วพยายาม optimize แล้วเนี่ยคือถ้ารวมแบบไฟล์ที่ Final แล้ว render ออกมาด้วยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบ5 เทประมาณเนี้ยแต่ว่าปีนี้เนี่ยกูรู้สึกดีใจมากเลยที่กู optimize มันมาได้เหลือประมาณ1 เทเว้ยมันยังไม่ถึงเลย คือยอดเยี่ยมมากมันประมาณกี่วันแล้วตอนนี้190วันใช่ไหม คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่192ซึ่งไอ day 192เนี่ยคือถ้าคูณ10อ่ะเฉลี่ยนะวันละ10 กิกแน่ๆอันนี้คือ raw footage เลยนะ raw footage หมายถึงแบบ footage ที่ถ่ายออกจากกล้องอ่ะแล้ว export ไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์หรือเอาไปตัดอะไรเงี้ยมันจะมีไฟล์อื่นอื่นๆอีก ซึ่งเฉลี่ยต่อวันมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ10 กิกหรือ11 กิกบ้างก็แล้วแต่วันก็ตีไปว่าจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะมีประมาณเท่าไหร่100 กิกว่ะ 1.9 เทกว่าแต่ว่ากู optimize จนมันแบบน้อยกว่านั้นได้อีกซึ่งดีใจมากนะก็เป็นข้อดีหนึ่งที่ช่วยให้เราประหยัดค่าฮาร์ดดิสก์ไปได้ซึ่งมานั่งคิดๆดูแล้วนะถ้าสมมติว่า Palm Day ปีหนึ่งเราใช้ฮาร์ดดิสก์แค่ปีละ2 เทอ่ะเอ้ย happy นะรู้สึก happy เลยรู้สึกว่ากูลงทุนกับไอเนี่ยได้ถูกลงเยอะมากเพราะว่าฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งอ่ะสำหรับกูนะถ้าซื้อ5 เทเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ 3,500 มั้งแล้วถ้าสมมุติว่า5 เทเนี่ยมันใช้ได้ประมาณ2หรือ3ปีอ่ะก็เฉลี่ยปีหนึ่งทุนกูก็จะเหลือค่าฮาร์ดดิสก์ประมาณพันหน่อยๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกโอเคมากเลยกับการลงทุนอันนี้แล้วก็แบบทำกันไปยาวๆหลักปีอะไรเงี้ยเนาะ คือจริงๆแล้วอ่ะทุนที่หนักที่สุดนะของการทำ Palm Day อ่ะมันไม่ได้มีแค่ ค่าฮาร์ดดิสก์ค่าตัดต่อกูว่ามันคือเวลากูถ้ากูหา tool ที่มันทำให้กูตัดได้เร็วกว่านี้คือกูก็จะ save เวลาชีวิตกูได้มากกว่านี้นะก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะแบบคือตอนเนี้ยไอ้ตรงไหนที่กูทำได้กูทำไปหมดแล้วเขียนโปรแกรมให้มันแบบ generate ไฟล์นู่นนี่นั่นตั้งชื่อเองอะไรเงี้ยคือวันวันหนึ่งมันก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่30นาทีนะวันหนึ่งไม่รวมนับเวลา render นะเพราะเวลา render แต่ละที่ไม่เหมือนกันถ้าที่นี่ก็จะไวหน่อยแป๊บๆก็เสร็จแล้วกูก็อัพไวด้วยที่นี่เน็ตแรงถ้าไปห้องเพลินอ่ะคือด้วยความที่เน็ตมันเป็น Wi-Fi แล้วก็แบบรับกับโน้ตบุ๊กอีกแบบหนึ่งมันก็จะอัพช้ากว่าแล้วก็ render ช้ากว่าอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกอยากได้โน้ตบุ๊กเลย ถ้าอัพไปตระกูล M มันน่าจะไวขึ้นนะก็เดี๋ยวเก็บของไปห้องเพลินแล้วกันโอเคเดี๋ยวว่าไปดูว่าผมกินอะไรเป็นมื้อเย็น
อ๋อ เร็วๆ
ตอนนี้มาอยู่ห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะตอนเย็นนี่กินสปาเกตตี้คาโบนาร่าแต่ใส่พริกแห้งไปปาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพลินติ๊กใส่อันนี้แม่งเผ็ดชิบหายแม่งเผ็ดทะลุครีมมามึงกูแบบเชี่ยร้านนี้ปกติเขาทำอร่อยนะแต่ว่าวันนี้พอเพลินสักใส่พริกอะกูแบบเชี่ยเอ้ยคาโบนาร่าที่เผ็ดแบบ คือแบบคาโบนาร่าเผ็ดก็แปลกนะแต่แม่งอร่อยว่ะคือไม่แบบเป็นเผ็ดที่สู้ได้อะแต่ว่ามันก็แบบมันก็ไม่น่าเผ็ดไงเข้าใจป่ะแล้วพอไปกินพริกแห้งแล้วก็โอ้โหหัวเบิ้ลเลยทีนี้แล้วก็แบบโอ้โหเผ็ดจัดๆแล้วก็นั่งดู The Voice ไปกับเพลินนะแล้วก็เพลินก็ได้ทำสิ่งที่เพลินอยากทำแล้ววันนี้ก็คือดูดฝุ่นเปิดเพลงแจ๊สนะเปิดเพลงแจ๊สแล้วดูดฝุ่น แล้วกูก็ถามว่าตอนที่ดูดฝุ่นมันได้ยินเพลงไหมไม่ได้ยินอะแล้วเปิดทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่นั่นแหละครับเดี๋ยวก็ฟังเพลงสนุกดี แล้วก็ตอนนี้ตัดคลิป Palm Day ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่กูอาบน้ำตั้งแต่อยู่ห้องแล้วกูไม่รู้ว่ากูอาบน้ำเสร็จแล้วกูถ่ายกับพวกมึงหรือว่ากูถ่ายก่อนไม่แน่ใจแต่ว่าวันนี้สระหัวด้วยนี่หัวมันจะฟูๆหน่อยนะประมาณนี้สำหรับวันนี้น่าจะพอเท่านี้นะขอบคุณทุกการติดตามรับชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เพลินๆหยุดพรุ่งนี้เป็นอะไรที่กูมีความรู้สึกแบบขัดแย้งนิดนึงนะสำหรับกูคือปกติวันที่เพลินหยุดอะกูจะรู้สึกว่าวันนั้นน่ะคือวันหยุดกูด้วยแต่พรุ่งนี้มันเป็นวันจันทร์เว้ยเป็นวันที่กูแบบ hard work อะแต่มันเป็นวันหยุดเพลินอะมันก็เลยแบบขัดแย้งแบบในหัวแบบเอ๊ะสับสนแบบเอ๊ะสรุปมันคือวันหยุดหรือมันคือวันไม่หยุดนะอะไรของกูอะประมาณนี้นะแล้วก็อาจจะมีทำกิจกรรม exclusive พิเศษอะไรก็รอติดตามกันชมพรุ่งนี้นะยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชม Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีจ้าครับ